เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะ ทะเบียนทะเบียน หลุดไหม เฮ้ย ทะเบียนจะหลุด เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะ ทะเบียนทะเบียน ทะเบียนจะหลุดด้วย หลุดไหม น็อตหลุดบ่ โอ้ยมิน อ๋อน็อตตัวเมีย มีอันนี้ไหมมีแต่หกเหลี่ยมไว้อยู่นี่ ถอดออกก่อนไหมล่ะ มีครีมไหมใต้เบาะมีอะไรปะโอ้ยไอ้มีครีมรถปะ นี่หลุดหายเลยเดี๋ยวไปแจ้งเปลี่ยนเลย เออถอดออกใส่กระเป๋าไปก่อน มันต้องดึงขึ้นก่อน เอาหลุดอีกแล้ว อียังนี่เอาห้องเบาะไว้บ่ เอานี่ก็ได้เอาเอานี่หนีบก็ได้หมุนออกก่อน เออ ใส่กระเป๋าไว้ก่อน เลี่ยนอยู่ใส่เลย
เรียนจบแล้วครับมาเฮ็ด ใบขับขี่รถใหญ่
อ๋อเฮ็ดใบขับขี่รถใหญ่คืออ๋องคือบ่เอารถใหญ่มานำมาต่อบ่
มาเฮ็ดใหม่ครับ
เฮ็ดใหม่มันเบิดอายุ หรือว่าเพิ่งเฮ็ด อ๋อ จองคิวไว้บ่
แม่นจองคิวออนไลน์
โอ้ <laughs> ฮอดคิวพอดี อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เดมอน น้องก็มาทำใบขับขี่นะครับพอดีเรา <laughs> พอดีไปถามน้องเขานะครับว่า ไป เอ้า <laughs> เดี๋ยว ยังอีก <laughs> ติดไหม โอ้ยนึกว่าสตาร์ทไม่ติด <laughs> เออ เห็นไฟกระพริบกระพริบนึกว่าสตาร์ทไม่ติดอีก โอเคไปนะครับอ่ะโชคดีน้องเอาชิบหายดับ เอา โอ้ ขาตั้งขึ้นไม่สุด ขอโชคดีนะครับ สอบใบขับขี่ผ่านฉลุย เราก็รีบไปทำงานต่อ <laughs> โอเคเจอกันที่ต่อไป จะเป็นคลิปอะไรนั้นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยนะครับ กับช่อง อะไร Channel ไป สองโมงแล้วสองโมงสิบแล้วรีบไปทำงานแล้วครับ โอเค บ๊ายบาย เอ้า นึกว่าไปถึงที่ไหนละ เดี๋ยวแล้ว